พี่น้องมากินข้าวนำมุกจ้า ฝนตกหนักน้ำท่วมพร้อม ท่วมถนนแถวบ้าน ขับรถออกไปซื้อนม นมก็บ่มี มีแต่อันหยังก็ Long Life Milk มา เป็นนมแบบ ภาษาบ้านเขาเอิ้นว่าหยัง นมกล่องจ้ะ นมสดบ่มี อันนี้อาหารที่หาได้ในตู้เย็นเลย ร้านค้าก็เปิดบางร้าน มื้อนี้เป็นมื้อแรก เมื่อวานบ่มีหม่องใดเปิด ไส้กรอก ไส้กรอกฝรั่งย่าง ตำบักกอ โชคดีในบ้านยังมีผักอยู่เด้อจ้ะ ซื้อไว้หลายอยู่ ตุนไว้หลายอยู่ แต่ว่านมมันมีวันเบิดอายุ มุกบ่ได้ตุนหลาย แต่ Long Life Milk ซื้อมาหลายอยู่ หาเด็กน้อยกิน ไมลอกไมโล นมอุ่นสินะ บ่แม่นไซโคลน แต่ว่าลมพายุ ขับรถไปมื้อเช้า ต้นไม้ข้างถนน ต้นบักใหญ่ ล้มออกมาทั้งฮากเลยจ้ะ ลางคนหลังคาบ้านปลิว แต่ว่าน้ำท่วมหลายหลายจุดเลย บริสเบน แถวบ้านนี่ตรงนี้ บ่ไกลจากบุนโด น้ำก็ท่วม ปิดถนน แซงเกตกับถนน น้ำท่วม อยู่บ้านดีกว่า เฮาปลอดภัย ไฟดับหลายจุด ไฟจราจรก็บ่เวิร์ก อันตรายขับรถถนนลื่น น้ำฝนตกเบิดคืนเบิดวันบ่จ้ะ น้ำหลังคารั่วเข้าอันโรงจอดรถ สามีเปิดขึ้นไปเบิ่ง ป๊าด น้ำบักหลายเลย ต้องติดต่อ แต่ว่าต้องรอให้เขาเปิดก่อน ติดต่อช่างหลังคา ให้เขามาเบิ่ง มันตกแฮงหลาย มันตกคักเบิดคืนเบิดวันอะ ตกแบบบึ้ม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 อะ ข้อยกินอันนี้ กับอัน เบรดโรล แล้วก็สลัดจ้ะ โคสลอสลัด สามีกินลันช์ ส่วนมุกตำบักกอก ไส้กรอกย่าง เอามาสองอันพอ สองอันก็จุกแล้ว โชคดีนะ อาทิตย์ที่แล้วซื้อมะกอกมาติดตู้เย็นไว้ ที่นี่บ่มีตลาดนัด พายุเข้า เขาแคนเซิล มีหมากแตง มะกอกเบิดแล้ว รอเบิ่งว่าน้ำท่วมหม่องใดแน่ อาจสิมีปัญหาในการขนส่งอาหงอาหารเนาะ ต่อไปนี้ ยกเว้นเขาจัดการได้นะ ส่วนมากสิมีดีเลย์จ้ะพี่น้อง อาหาร ขับลงไปเบิ่งคลองแถวบ้าน ถนนบ้านมุกมันสิอยู่ทางโน้น ลงโน้นไป มันสิมีคลอง แล้วก็สิมีถนน มันบ่แม่นสะพานหรอกจ้ะ แต่ว่าคลองข้างใต้ น้ำขึ้นมาก็สิท่วมสะพานเนาะ บ่ธรรมดา ข้อยว่ามันเล่นๆ ว่ามันเล่นๆ ฝน แต่ว่าลมเมื่อคืนเนี่ย แฮงอีหลี จนว่าบลายหลังบ้านมุกอะ ตีจนว่าหัก สามีว่าต้องถอดออก ติดตั้งใหม่ บ้านลางคนเขาบ่ได้สร้างมาเพื่อป้องกันพายุลมแรงนะ อาจสิบ่ค่อยแข็งแรง หลังคาก็หลุด ฝาบ้านก็หลุด เบิ่งในโทรศัพท์ ขนาดบ่แม่นไซโคลน แต่ฝนนี่หนักกว่าไซโคลนนะ คิดว่า น้ำท่วมบ่ค่อยเลิศ หลังคานี่คันน้ำท่วม สร้างหลังคารอคิวรอเป็น 3-4 เดือนเด้อ 2022 น้ำท่วม บ้านมุกหลังคารั่ว ซีลิง ทะลุซีลิงลงมา คิวรอเกือบ 4 เดือน แรงงานบ่พอ ช่างบ่พอ บ้านคนเสียหายหลาย ตกแฮง ตกคักตกแน่ บ่ นั่นคือเอาแม่กินเอง บ้านเฮาเป็นไดพี่น้อง ฝนตกบ่ เพิ่นว่าลมแฮงเด้อ พายุเข้าคือกันบ่ คักกว่าเก่า เหลือแต่บักเห็บ บ่ทันลง ขาดแต่บักเห็บ ว่ามันต้นกล้วยสิหัก เบิ่งลมเมื่อคืนแต่ว่ากล้วยบ่หัก คันหักก็มีสำรองสี่ต้นจ้ะ หน่อมันออกมา ไปเด้อจ้ะพี่น้อง ฝนตกก็กินข้าวแซ่บคือเก่าล่ะ ลาไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ